เวอร์แพนแลนสไลด์สามเกลอสูตรใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรซึ่งทั้งสามอย่างนี้ครับช่วยเหลือเกษตรกรมาทั่วประเทศวันนี้เราอยู่กันที่หมู่เก้าครับบ้านพลับพลาตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีมาติดตามดูการปลูกทุเรียนนะครับอายุ สี่ ปี ซึ่งเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเธอบอกว่าที่ดินของเธอนั้นมีทั้งหมด เก้า ไร่ และเธอก็จะทำเป็นรีสอร์ทแต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจต่างๆทำให้เธอหันมาปลูกทุเรียนพอปลูกทุเรียนครับปรากฏว่าดินที่มาถมทำรีสอร์ทนะเป็นดินเหนียวที่เรียกกันว่าชั้นที่สามที่สี่ทำให้ดินของเธอสภาพไม่มีสารอาหารไม่มีแร่ธาตุอะไรอยู่แต่เธอก็ปลูกปลูกไปแล้วครับโชคดีของเธอครับเธอเจอกับสามเกลอเวอร์แพนทำให้สวนของเธอนั้นนะครับดูแลมาถึงตอนนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนขนาดนี้อายุ สี่ ปี เห็นดอกเห็นผลเธอบอกว่าไม่พอแค่นั้นเธอไปเจอกับนวัตกรรมใหม่ของสามเกลอเวอร์แพนแล้วเธอก็บอกว่าโอ้โหยิ่งภูมิใจใหญ่เลยกับนวัตกรรมใหม่เป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
ครับผม เรียนให้กับพี่น้องทราบนามสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ ดิฉันจุฑารัตน์ผลเจริญค่ะ ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เอ่อเจอนะคะ สามเกลอเวอร์แพนเนี่ยมาช่วยชุบชีวิตนะคะ ของดิฉัน แล้วก็ชุบชีวิตของต้นไม้สาวน้อยหมอนทองของดิฉันด้วยนะคะ
ขอถามพี่จุฑารัตน์เรียกว่าพี่รัตน์ดีไหมฮะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
พี่รัตน์ครับในสวนของเราแห่งนี้มันมีทั้งหมดกี่ไร่ยังไงครับพี่รัตน์ครับ
ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดเก้า ไร่นะคะทุเรียนก็มีทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ
อะไรครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ ต้น
อายุกี่ปีครับ
อายุ สี่ ปีค่ะ
สี่ปีตอนนั้นคิดอย่างไรถึงมาปลูกทุเรียนครับ
จริงๆแล้วเจตนานะคะกับคุณผู้ชายนะคะ ก็วางแผนว่าเราอ่ะจะใช้เนื้อที่ตรงนี้นะคะทำรีสอร์ท มันเป็นเนื้อที่ที่ไม่เหมาะที่จะทำสวนทุเรียนอ่ะ เราก็เลยปรึกษากันว่าถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามาวางแผนกันไหมทำรีสอร์ทเนี่ยมาเจอช่วงโควิดค่ะอาจารย์ค่ะปัญหาเกิดแน่นอนเลยนะคะ
อ๋อครับ
กระทบแน่นอนเลย เราลงทุนแล้วเราต้องรออะนะคะ ว่าเราไม่คุ้มทุนอ่ะ เราจะได้ทุนคืนเมื่อไหร่ เรายังไม่ทราบเลย ก็เลยพลิกนะคะ ความคิดเลยนะคะ มาทำสวนทุเรียน เราก็คิดอีกว่าเราจะรอดไหมในเมื่อดินของเราเนี่ยนะคะ มันเป็นดินที่ที่ดินไปซื้อดินถูกๆมาเพื่อจะถมอะค่ะ ให้มันสูงขึ้น แต่มันเป็นดินคือชั้นลึกเข้าไปอีกอะอาจารย์ มันเป็นดินเหมือนกับที่ว่าเอามาปั้นเม็ดกระสุนอะ
โอ้โห
ใช่
ลูกยิงหนังสติ๊ก
ถูกต้องเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ
ครับ
ทีนี้ก็ลงไปแล้วนะคะ สภาพตอนนั้นอะคือแย่มากเลยอะมัน มันใบมันเหลืองมันไม่โอเคนะคะ เหมือนสวนที่มันมีดินที่ดีอาจารย์นะคะ ซึ่งข้างๆสวนเราเห็นแล้วเขาปลูกเขาก็ไม่รอดนะคะ
อ๋อ
แต่เรายังมีความพยายามเนาะไม่เป็นไรเราลองดูซิแต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าโชคดีที่เรามาเจอนะคะสามเกลอเวอร์แพนอันนี้เนี่ยก็เลยเริ่มเลยค่ะอาจารย์
ครับ
เริ่มบำรุงดินเพราะดินคือต้นเหตุอยู่แล้วโอเคเราวางระบบนะคะท่อน้ำอะไรเดินเรียบร้อยแล้วสุดท้ายเราก็มาเริ่มบำรุงดินเพราะดินมันแย่ยังไงปลูกก็ตายแน่นอนคิดอย่างนี้เลยนะคะปลูกแล้วตายเราก็ต้องมาปลูกซ้ำมันไม่ใช่เป็นการแก้ที่ต้นเหตุแน่นอนก็เลยเอาหญิงเกษตรเนี่ยมาบำรุงดินทำดินเนี่ยฮะให้มันมีดินที่มีแร่ธาตุใช้หญิงเกษตรนะซ้ำหลายรอบเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้คู่หูปรากฏว่าอาทิตย์เดียวอะค่ะมันก็เห็นผลอาจารย์ใบมันเริ่มเขียวมานะคะดินเนี่ยร่วนร่วนซุยนะคะถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะให้ดูดินเลยนะคะณตอนนี้มันมีขี้ไส้เดือนนะคะเกิดขึ้นแต่เราสังเกตเฮ้ยดินมันหลวมมากดินมันไม่แน่นนะคะเริ่มมีขี้ไส้เดือน
ครับ ครับ
อ่าเกิดขึ้นทีละน้อยทีละน้อยค่ะปรากฏว่าจากเริ่มนะคะที่เราใช้อาทิตย์แรกเราก็ใช้เป็นอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามเรื่อยเรื่อยมา
จนขนาดนี้ดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นจากดินที่เสื่อมสภาพถูกไหมครับใช้คำว่าดินเสื่อมสภาพไม่มีแร่ธาตุอาหาร
แย่มาก ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีความเป็นดินเลยสำหรับเป็นปั้นลูกกงหนังสติ๊กจนในที่สุดสี่ปีที่ผ่านมาเราก็มาเห็นว่าขนาดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับเกี่ยวกับต้นทุเรียนของเรา
ก็เรากำลังทำทำอะไรคะทำใบให้สวยถูกต้องไหมคะขั้นตอนค่ะพอใบสวยเสร็จนะคะใบสมบูรณ์เนาะ
ถูกต้องครับ